JK โน๊ะ สวัสดีค่ะ กำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่ใช่ไหมคะ แปลงนี้นะคะ บ้านสวยวิวภูเขาค่ะ อยู่อาศัยได้สบายนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่ชื่นชอบธรรมชาติและความสงบนะคะ แปลงนี้เลยค่ะทุกท่าน บ้านสวยวิวภูเขาเนื้อที่ขนาด สองร้อยหกสิบห้าจุดเก้า ตารางวา บรรยากาศดีค่ะ ติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ เดินทางสะดวกค่ะ อยู่ใกล้ชุมชน ทำเลเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยและสามารถค้าขายหน้าบ้านได้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลวังหิน อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ติดทางสองด้านเลยนะคะ บ้านสวยด้วยค่ะทุกท่าน สองห้องนอน หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถงขนาดใหญ่ หนึ่งห้องน้ำ มีโรงจอดรถและมีบริเวณเหลือๆรอบบ้านนะคะ ที่ดินโฉนดคุดแดงค่ะ เจ้าของขายเองสามารถต่อรองราคาได้ ตั้งราคาไว้ที่ สองล้านสี่แสนบาท ราคานี้ต่ำกว่าราคาประเมินนะคะ ตัวบ้านสภาพใหม่มากค่ะ พร้อมอยู่ได้เลย สนใจนัดชมแปลงจริงหรือว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติมติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อให้เรียบร้อยค่ะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ ได้ไม่พลาดคลิปที่ดินแปลงสวยราคาประหยัดนะคะ สวัสดีค่ะ